คนเรานั้น ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลความคิดของตัวเอง โดยที่เรานั้นไม่รู้ตัว คนเราเนี่ยไม่เคยรู้ว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยความคิดของเราเนี่ยมันมาจากไหน ตัวทัศนคติตัวความเห็นตัว ที่กำหนดให้เราเนี่ย คิดอย่างไรทำอย่างไรพูดอย่างไร เราต้องคิดยังไงเราต้องทำยังไงเรามีความเห็นยังไง เราไม่เคยพินิจพิจารณาไม่เคยค้นคว้าเข้าไปจนถึงเห็นว่า สิ่งเหล่านี้นั้น มาจากที่ใด ใครเป็นคนกำหนดหรือเป็นคน ลิขิตให้ชีวิตของเราเนี่ย คิดแบบนี้พูดแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้ ถ้าเราเนี่ย เป็นนักภาวนาและเราทำการ ค้นเข้าไปจนถึง สิ่งที่ เล็กละเอียดที่สุดเนี่ย เราจะเห็นว่า ทำไมเนี่ยเราเนี่ยถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมเราถึงคิดแบบนี้ทำไมเราถึงพูดแบบนี้ ทำไมเราถึงทำแบบนี้ ความคิดความเห็นต่างๆสิ่งที่กำหนดตัวอัตลักษณ์นิสัยของเรานั้น เราจะเห็นหมดว่ามันเกิดจากอะไร เมื่อเราพิจารณาเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะเข้าใจว่า ไม่ว่าเราหรือว่าใครก็แล้วแต่ สัตว์ในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็น จิตดวงใดก็แล้วแต่ เหตุที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนอย่างนั้นที่ทำให้สัตว์ นั้นเนี่ยเป็นอย่างนี้เนี่ย มันมีสาเหตุมาจาก อะไร ความคิดของเราเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราเนี่ย ตกอยู่ภายใต้ อิทธิพลของมัน โดยที่เรานั้นไม่เคยรู้ตัวเลย มันเป็นตัวกำหนดชีวิต กำหนดให้จิตแต่ละดวงเนี่ย เป็นไปในวัฏสงสารนี้ เป็นนักภาวนาพิจารณาครับพิจารณาให้เห็นแจ้ง รู้แจ้งเห็นจริงถึงสิ่งที่ ทำให้เรานั้น ต้องเกิดมาต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้พิจารณาจนรู้แจ้งเห็นจริงแล้วทำลายอาสวะ ให้มันสิ้นสุดลงพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด สัญญาอย่างละเอียด พันธุกรรมทางจิต สิ่งที่เป็นต้นเหตุให้เราเกิด พิจารณาครับ ว่าเราคือนักภาวนา ครับผม